เพิ่งหายจากปอดอักเสบทำประกันได้เลยนะครับผมแต่ต้องทำที่ MSIG กับธนชาตเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เราจะโฟกัสไปที่ MSIG ก่อนเพราะว่าค่าเบี้ยตอนนี้นะครับผมเนาะแพงกว่าธนชาตนิดนึงครับแต่ให้ความคุ้มครอง7โรคฮิตเลยนะครับผมว่าปอดอักเสบนี่โดยปกติแล้วทุกท่านเนาะถ้าจะทำประกันเนี่ยต้องเว้นไป1ปีถึง2ปีเนาะบริษัทประกันทุกที่จะเหมือนกันก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำใจแล้วก็รอไปก่อนนะแต่ที่ MSIG นะเพิ่งจะป่วยมาใช่ไหมครับผมเนาะขออย่างเดียวครับณปัจจุบันเนี่ยหายแล้วนะครับผมหายแล้วไม่ต้องไป follow up แล้วสามารถที่จะทำประกันกับ MSIG ได้นะครับโดยความคุ้มครองเนี่ยใช้คุ้มครองความ โรคฮิตนะให้ความคุ้มครอง7โรคฮิตนะครับผมเนาะ RSV นะครับผมเนาะ RSV ต้องเป็น RSV ด้วยนะทุกท่านเนาะเป็นปอดอักเสบธรรมดาไม่ได้นะครับผมอันที่2คือไข้หวัดใหญ่ครับได้ทุกสายพันธุ์อันที่3คือมือเท้าปากอันที่4ไข้เลือดออกอันที่5คือนะครับผมอาหารเป็นพิษอันที่6คือลำไส้อักเสบเฉียบพลันอันที่7คืออีสุกอีใส7โรคนี้ได้ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกนะครับผมเนาะใครเพิ่งหายหรือเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับไปที่ไหนทำประกันไม่ได้มา MSIG นะครับผมเนาะปอดอักเสบยังทำได้โรคอื่นๆนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมยังไงมาทำ MSIG กันเยอะๆนะครับ